เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดาสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนเริ่มตันกับตัวเกมการฟาร์มในแต่ละวันเริ่มไม่เติบโตทำให้ตัวละครของเราพัฒนาได้ช้าและหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่บางคนอาจจะมองข้าม ซึ่งในวันนี้ครับผมรวมมาเป็นห้าบวกหนึ่งมาฝากเพื่อนๆแล้วสำหรับสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ และตัวเกมไม่ได้บอกคุณภายในเกม จะมีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มในหัวข้อที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่านะครับผมนั่นคือความสามารถของสกิลที่หลายๆคนมองข้าม ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ ความสามารถของสกิลนี้มันส่งผลไม่ว่าจะเป็นการใช้ artifact การใช้สกิล การ buff สกิล การทำ damage และสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้สกิลของคุณแรงได้มากยิ่งขึ้น หลายๆคนจะติดในส่วนของ Content Story Instant Dungeon Mission Log หรือแม้กระทั่งการเคลียร์มังกรนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมผมเก็บ สาม ดาวไม่ได้สักทีทำไม damage ผมไม่ถึงผมก็ใช้ตามธาตุแนะนำใช้นู่นนี่แน่แล้วทำไมมันถึงเบาเหลือเกินจะทำยังไงให้สกิล damage ของเราเนี่ยมันแรงได้มากยิ่งขึ้น อันดับแรกนะครับทุกคนต้องไปที่ตัวละครหลักของซองจินอูของเราก่อนนะครับผมและจากนั้นครับเพื่อนๆไปที่สกิลซึ่งแต่ละสกิลนะครับมันมีสกิลให้เราเลือกใช้เยอะมากๆแต่ละหนึ่งสกิลจะมี rune skill อยู่ทั้งหมด สี่ ช่อง ซึ่งทั้ง สี่ ช่องครับจะมีใน rune ของธรรมดา แล้วก็เป็นธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็ธาตุมืดนั่นเอง ซึ่งแต่ละธาตุครับคุณสังเกตไหมครับว่ามันจะบอกว่าสกิลนั้นจะได้ความสามารถอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นสกิลนี้ละกันครับนี่นี่สกิลนี้เป็นสกิลหากินที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆครับสกิลนี้ครับปริมาณ damage เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี อันนี้คืออิงจากพลังโจมตีณปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ใช่ไหมครับและที่สำคัญครับสกิลนี้ยังบวกอีก หกร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งพลังชีวิตสูงสุดของผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นการรวมสองค่าทำให้สกิลเนี้ยเวลาใช้เนี่ยจะแรงเยอะมากยิ่งขึ้นอันนี้ในส่วนของการใช้สกิลและระยะเวลา cooldown ของสกิลนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วินาที ปริมาณการใช้พลังเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นั่นคือเกจ mana นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้หลายๆคนอาจจะอ่านกันได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ที่สำคัญครับ เมื่อคุณอ่านลงมาบรรทัดที่สองนะครับ เมื่อเข้าเป้าจะ reset cooldown นะครับ ซึ่ง cooldown นี่ก็คือจะทำให้เราสามารถใช้สกิลนี้ต่อเนื่องได้ สอง ครั้ง ซึ่ง damage มันจะเป็น สอง เท่านั่นเอง และเมื่อ reset cooldown แล้วนะครับ การ reset จะ cooldown อยู่ทั้งหมดประมาณ สามสิบ วิ ก็เอาง่ายๆครับ คุณต้องใช้สกิลนี้อีก สอง รอบ เพื่อจะทำการ reset ในรอบต่อไป แล้วจะทำการคูณ damage ก็คือคิดง่ายๆครับ ก็คือสกิลนี้สามารถใช้ได้ต่อเนื่อง เหมาะจะเป็นสกิลในการรีด damage ในช่วงต้น เพราะว่าจะเป็นการทำ damage ได้ค่อนข้างแรง ซึ่งแต่ละสกิลมันสามารถ combo สกิลกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนนี้นะครับผมอ่า rune อันนี้ ซึ่ง rune นี้ครับเป็น rune ที่จะช่วยในการชาร์จ power gauge จะทำให้การชาร์จเกจ ultimate ของตัวละครซองจุนอูของเราเนี่ยได้ เร็วได้มากยิ่งขึ้น เมื่อสกิลใช้ได้เร็วหรือว่าชาร์จได้ไวนะครับก็จะส่งผลต่อการปล่อย ulti ของตัวละครซงจินอู ซึ่งสกิลนี้ครับมันสามารถ combo กันได้นะครับกับสกิล Death Dance นะครับที่เป็นท่าแสงนะครับเมื่อสกิลนี้เข้าเป้าครับจะทำการ reset สัมผัสผู้คุมนะครับคือแล้วเวลา reset cooldown เสร็จแล้วสกิลนี้ก็จะ cooldown อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีทำให้สกิลนี้สามารถใช้ต่อเนื่องได้ สอง ครั้ง ซึ่งแต่ละสกิลจะมี status เหล่านี้บอกนะครับ และที่สำคัญสกิลแต่ละสกิลจะมีความสามารถในการบอกว่ามีความสามารถในการเบรกขั้นไหน และเวลาเราใช้ครับมันมีผลต่อ damage critical หรือว่าอัตรา critical สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยพี่ ผมทำอัตรา critical ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ผมทำ damage critical ได้แค่ ร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบ อะไรประมาณนี้ซึ่งสกิลพวกนี้ครับมันจะช่วยบอกต่างๆ แล้วก็เพิ่มค่าสถานะในส่วนที่เราขาดเหลือไปได้นะครับผมลองสังเกตดีๆครับว่าเมื่อโจมตีเข้าเป้านี่สกิลนี้ละกันสกิลนี้เป็นสกิลที่กดค้างนะครับจะตีแรงนะครับก็คือโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับที่จะโจมตีโดยไม่สนป้องกันของเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เอาง่ายคือต่อให้เขามีเกราะสกิลนี้ก็ตีแรงเหมือนกัน บางสกิลมีความสามารถในการเคาน์เตอร์ศัตรูนะครับผมเช่นสกิลนี้สามารถโต้กับศัตรูและทำให้ศัตรูติดสถานะ stun เป็นระยะเวลาสามวิและเรายังได้ในส่วนของเกราะป้องกันอีกนะฮะซึ่งเพื่อนๆลองเอาสกิลนี้ครับมา combo กันดูนะครับมันจะทำให้สกิล damage ของเราเนี่ยได้แรงยิ่งขึ้น จะมีสกิลให้คุณเลือกใช้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี rune skill เยอะขนาดไหนสำหรับ rune skill เพื่อนๆสามารถไปสร้างได้นะครับแล้วก็สะสมชิ้นส่วน rune skill นะไม่ว่าจะเป็นการผ่าน chapter ต่างๆนะครับคุณก็สามารถหาได้นะ ลองหลอมดูแล้วก็ลอง craft กันดูนะครับทุกคนเราก็จะได้สกิลมาเช่นอันนี้ก็จะเป็นปริมาณ damage แก่ monster ทั่วไปเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนเป้าหมายสูงสุด สิบ คนนะครับผมเนี่ยเป็นสกิลพวกนี้ อันนี้เป็นสกิลที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับลองเอามา adapt แล้วปรับเปลี่ยนดู จะทำให้คุณสามารถผ่านด่านที่คุณติดแล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายนั่นเองไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดกับสกิลใดสกิลหนึ่งไปตลอดนะครับลองเปลี่ยนตามสถานการณ์ซึ่งตัวเกมมีให้เราเลือกใช้หลากหลายธาตุมากๆเลยนะฮะอย่างต่อมาครับก็ในเมื่อเราเข้าใจในส่วนของความสามารถสกิลที่หลายๆคนมองข้ามแล้วใช่ไหมครับต่อไปจะเป็นในส่วนของการ combo skill หลายๆคนจะเข้าใจ step ในส่วนของการเล่นในส่วนของ Shadow Step กันแล้วใช่ไหมครับคือ Shadow Step คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow หรือเป็นการหลบขั้นสูงที่จะทำให้ศัตรูช้าอยู่ที่ประมาณสามวิและความลับของตัวสกิลเนี่ยครับก็คือเมื่อป้องกันของศัตรูที่ถูกโจมตีลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบห้า นาที ก็เอาง่ายๆครับจังหวะที่เราใช้ Shadow Step นะครับจังหวะนั้นอะศัตรูจะหน่วงสามวิแล้วก็พลังป้องกันของศัตรูจะลดลงไม่ไม่คิดง่ายๆคือเป็นการลด def ของฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันลดไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็คือทำให้ทำให้เราสามารถทำ damage กับศัตรูได้ไวยิ่งขึ้น ในส่วนของ Shadow Step ครับจะช่วยในการทำจังหวะในการเล่นครับซึ่งในส่วนนี้ครับบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบกดนะครับผมบางจังหวะที่เราไม่ได้ต้องรีบใช้ครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบกดสกิลนี้นะครับหลบปกติหรือว่าหลบขั้นสูงไปก่อนเนาะจังหวะ Shadow Step ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้ในจังหวะที่เป็นสกิลที่เราหลบได้ยากแล้วก็การเข้าไปทำระยะกับศัตรูที่อยู่ค่อนข้างไกล หรือว่ามันจะเป็นจังหวะที่ อิงกฤษนะครับ warp ไปจนกลางนะครับเราก็สามารถ warp ไปหรือจังหวะที่อิงกฤษเกราะแตกนะครับแล้วเราก็จะทำการรีด damage ในซึ่งในส่วนนี้จะทำให้ damage สกิลได้ค่อนข้างแรงมากๆครับซึ่งแต่ละสกิล สามารถ combo กันได้หมดนะครับแล้วก็อาวุธของเรานะครับก็สามารถ combo ได้เช่นเดียวกันครับทำ damage ได้ค่อนข้างแรงแล้วก็อาวุธมีเคียวที่สามารถกดค้างแล้วก็ damage ได้แรงมากๆครับซึ่งผมสามารถใช้เคียวเนี่ยในการเคลียร์อิงกิตโดยการไม่ต้องกด ulti นะครับคือก่อแตกสับทีเดียวคือตายนะฮะแรงมากสับเคียวที่ผมแรงที่สูงสุดมั้งตอนที่มันเป็นการชนะทางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสองล้านกว่าๆนะครับเกือบสามล้านอันนี้คือขนาดอยู่ที่หนึ่งดาวเท่านั้นนะครับผมถ้ามากกว่านี้คือแรงนี่มากกว่านะครับผมอย่างต่อมาครับผมการเลือกใช้ Hunter มาเป็นตัวละคร support ให้กับตัวละครซงจินอูซึ่งในส่วนนี้ครับ Hunter มีหลากหลายตัวละครมากๆให้คุณเลือกใช้บางคนอาจจะเลือกใช้ Hunter ที่มีความสามารถในการเบรกเกราะเช่นตัวละครเอมม่าใช้ Hunter ที่มีความสามารถในการลด def เช่นตัวละครชเวจงอินใช้ตัวละคร Hunter ที่มีการเบรกเกราะขั้นกลางแต่เร่งโล่ให้เราด้วยก็คือซงจีอูซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ Hunter ตามที่เพื่อนต้องการได้นะครับแต่ในเมื่อเราเอาตัวละคร Hunter เนี่ยมาเป็นตัวละคร support กับตัวละครหลักของเราควรมี skill ที่ช่วยทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงซึ่งบางครั้งครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเบรกเกราะมาเพิ่มหรือว่าเอาตัวเด้งโล่มาเพิ่มในเมื่อตัวละครหลักเราสามารถชดเชยในส่วนนั้นไปได้ซึ่งในส่วนนี้ครับผมมองว่าตัวละครที่น่าสนใจจริงๆไม่จำเป็นที่ต้องเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เสมอไปนะครับเป็นระดับ เอส อาร์ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเช่นตัวละครตัวมินบยองกูนะครับซึ่งตัวละครมินบยองกูหลักๆที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ในส่วนของพวก skill support นะครับเพราะว่าตัวเขาจะเป็นตัว support ของเราซึ่งตัวเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญการปลดอาวุธประจำตัวของเขานะครับก็จะช่วยเพิ่มปริมาณ damage แก่สมาชิกปาร์ตี้ถึงตัวเองจะไม่ได้ลงนะครับก็จะช่วยเพิ่มอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นาน สิบหก วินาทีซึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากๆและที่สำคัญในกรณีที่เราปลดดาวเขาเนี่ยเรายังได้รับในส่วนของอัตรา critical และก็ปริมาณ damage critical แปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราเป็นในส่วนของทีมแสงจะได้เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ damage นั่นเองซึ่งตัวละครระดับ เอส อาร์ บางตัวก็สามารถใช้งานได้นะครับในส่วนของ skill support นะอันนี้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ลองดูในส่วนของการอัพดาวนะเพราะว่ามันค่อนข้างมีผลมากๆครับเวลาเราสลับหรือว่าเป็นตัวละครที่เราเอามาใช้ sup นะครับอันนี้ค่อนข้างดีในส่วนนี้เพื่อนๆลองดูในส่วนของ skill support นะครับผมช่วยเราได้เยอะมากๆครับบางตัวที่เป็นระดับ เอส อาร์ เมื่อเราเอาตัวละครเหล่านี้ลงไปครับจะทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยสามารถรีด damage ได้แรงยิ่งขึ้นไม่จำเป็นต้องเอาตัวละครเหล่านั้นมาสร้าง damage ก็ได้ครับแค่ทำ buff ให้กับตัวหลักเราก็สามารถรีด damage ได้แรงมากๆซึ่งในส่วนนี้ผมใช้ในการรีด damage ในการเคลียร์ด่านที่มันยากๆว่าไปต่อไม่ไหวหรือว่าด่านไหนที่ผมหลบไม่ค่อยเก่งนะครับหรือว่าหลบพลาดบ่อยๆผมก็จะเอามาตัวช่วยฮิวนะครับอย่างน้อยก็เด้งเลือดให้เราสามารถสู้ต่อได้นานๆยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างต่อมานะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการปรับด่านให้ง่ายขึ้นสำหรับตัวเกมโซโล่นะครับซึ่งตอนนี้ครับทาง dev หรือถ้าผู้พัฒนานะครับได้ทำการลดระดับความยากของด่านต่างๆที่เราต้องเจอนะครับในส่วนของคอนเทนต์เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ normal หรือว่า hard ที่หลายๆคนไม่ผ่านกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับตัวเกมได้ทำการลดระดับให้มันผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยถ้าคนหลายๆคนอาจจะสังเกตในส่วนของค่าพลังนะครับซึ่งเราสามารถลงเหล่านั้นไปได้ขอแค่การลงของเรานะครับค่าพลังเป็นสีขาวหรือว่าไม่หรือว่าเป็นสีฟ้านะครับก็สามารถผ่านด่านนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นพยายามอย่าให้ค่าพลังเป็นสีแดงเด็ดขาดนะครับถ้าค่าพลังของเพื่อนเป็นสีแดงครับตัวเกมจะมีบทลงโทษให้กับเพื่อนๆคือจะลด damage ที่คุณสร้างได้ลงไปอย่างน้อยถ้าค่าพลังคุณเป็นสีขาวครับก็คือไม่มีการ buff แล้วก็ไม่มีการ โทษนะครับทำให้คุณสามารถรีด damage ในส่วนนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นสีฟ้า คุณจะได้รับในส่วนของ damage แรงขึ้นกับด่านนั้นๆและก็ถ้าคุณสามารถเก็บ mission เต็มนะครับก็จะช่วยปลดในส่วนของค่าพลัง และก็ buff ต่างๆของคุณนั่นเอง ที่เหลือก็อยู่ในความสามารถและก็ step ในการหลบของคุณแล้วนะครับว่าสามารถหลบได้เก่งขนาดไหน และก็ป้องกันได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับบางคนอาจจะดองไว้ก่อนหรือว่าบางคนอาจจะไล่เก็บดาวต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าในวันที่ แปด ก็จะมีการอัพ chapter ใหม่ๆขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถมาฟาร์มดาฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรในช่วงนั้นได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมและอย่างสุดท้ายครับก็คือบวกหนึ่งนะครับผมนั่นคือในส่วนของการการันตีตู้ต่อไปนะครับซึ่งตัวเกมครับคุณสามารถเก็บการันตีไว้ตู้ต่อๆไปได้นะครับซึ่งในส่วนของการันตีนี้นะครับนั่นคือตัวเกมจะมีโอกาสให้คุณหลุด rate ตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ pick up หรือว่าตู้เลือกนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้ง หลังจากหลุด rate แล้วครับครั้งต่อไปจะเป็นการการันตีตัวหน้าตู้สำหรับตัว pick up ก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นตู้ถาวรเลือกนี้ครับก็จะมีโอกาส หนึ่ง ใน สี่ ที่คุณเลือกไว้นะครับในรายการนี้ที่จะมีโอกาสออกอาวุธชิ้นนั้นๆนั่นเองในส่วนนี้ก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะออกหรือเปล่าส่วนตัวแล้วผมก็ทำการสุ่มไปได้เลย อย่างน้อยขอเคียวสักสองชิ้นก็จะดีมากๆมายากครับมายากก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครโชคดีออกบ่อยๆหรือว่าออกสองชิ้นก็จะดีมากครับแต่ถ้าใครดวงเกลือแบบผมเนี่ยก็โดนการันตีทุกรอบครับรอบต่อไปก็น่าจะมีโอกาสหลุด rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ห้าบวกหนึ่ง สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในตัวเกมไม่ได้บอกสำหรับเกม Solo Leveling ARISE ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในวันนี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เราได้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ